สำหรับจังหวัดสงขลาถ้าพี่น้องติดตามข่าวคราว เรื่องการก่อสร้างโรงพยาบาลหาดใหญ่2นะครับ สืบเนื่องจากโรงพยาบาลหาดใหญ่1เวลานี้ครับ เรามีศักยภาพในการ รับผู้ป่วยเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 1,000 คน แต่พี่น้องประชาชนเนี่ยมาใช้บริการ วันละไม่ต่ำกว่า 3,500 คน ข้อหนึ่งเป็นภาระของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชน ทั้งจังหวัดสงขลาและ7จังหวัด ในชายแดนใต้ และสร้างปัญหาให้กับพี่น้องในหาดใหญ่ การจราจรแออัดเกิดอุบัติเหตุแล้วไปกระทบกับอาชีพอื่นๆอย่างมากมายในหาดใหญ่ พวกเราก็มีความคิดเห็นว่า เราควรจะมีโรงพยาบาลหาดใหญ่2ซึ่งอยู่นอกเมืองหาดใหญ่ออกไป ก็ปรากฏว่า มีพี่น้องประชาชนที่ ใจบุญนะครับเสนอที่ดินบริจาคมาทั้งหมด17แปลง นะครับวันนี้เราได้เคาะแล้วครับ1แปลงทั้งหมด จำนวน120ไร่ บริเวณที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ ตอนนี้กำลัง โอนนะครับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอยู่ เนื่องจากเจ้าของเนี่ยเป็นกงสีใหญ่ หลายท่านอยู่ที่ต่างประเทศนะครับต้องเซ็นใบมอบอำนาจมา เราเร่งเพื่อต้องการ ตั้งงบประมาณในเฟสแรกเนี่ย ในปีประมาณปี69ก็คิดว่าเราจะคีย์เข้าไปแล้วก็ทำ ในต้นปีหน้า นะครับนั่นเป็นเฟสที่1ถ้าคิดว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่2เนี่ย ก็จะต้องเสร็จแน่นอน หลายคนถามว่า เกิดขึ้น กี่เปอร์เซ็นต์ผมเรียนต่อพี่น้องว่าเกิดขึ้น 100% แน่นอนโรงพยาบาลหาดใหญ่2แต่ โรงพยาบาล รอบเมืองหาดใหญ่ นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมก็ให้ความสำคัญกับโรงพยาบาล4มุมเมือง คือโรงพยาบาลสะเดา โรงพยาบาลรัตภูมิโรงพยาบาลละโนด โรงพยาบาลนาทวีนะครับเพื่อยกคุณภาพการบริการเพิ่มศักยภาพการบริการให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนต้องหลั่งไหลเข้าไปอยู่ในเมืองมากนักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ผู้ตรวจราชการ เขตสุขภาพ12มาด้วยนะครับท่านมีหน้าที่ดูแลเรื่องงบประมาณนะครับก็อยากฝากไว้ด้วยว่าเราบริหารจัดการแบบ ลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนมากที่สุด นั่นคือนโยบายในการซ่อมแซมนะครับ ส่วนนโยบายในการ เสริมสร้าง ผมอยากฝากพี่น้องประชาชนช่วยดูแลเรื่องสุขภาพ นะครับน้ำประปาก็เช่นเดียวกัน เมื่อก่อน 30-40 ปีที่แล้วเราอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ในน้ำแม่น้ำลำคลองก็น้ำสะอาด ปู่ย่าตายายเราไปทำงานก็ไม่ต้องเอาน้ำไปจากบ้าน สามารถดื่มน้ำในคลองได้ แต่วันนี้โรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาอยู่ในบ้านเรามากมาย โรงงานอุตสาหกรรมที่ดีก็มี แต่โรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ดีก็มีมากเป็นจำนวนหนึ่ง จะเห็นได้ว่า วันดีคืนดีโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ดีครับแอบถ่ายเทน้ำเสียลงไปในแม่น้ำลำคลอง ระบบนิเวศถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญนะครับ ระหว่างทางของน้ำนะครับ เราเอา มาใช้เป็นน้ำกินน้ำใช้น้ำประปาน้ำภาคการเกษตร เมื่อน้ำที่มีสารพิษ ซึมซับเข้าไปสู่ร่างกายของพี่น้องทุกวันทุกวัน วันนี้พี่น้องเราเป็นโรคมะเร็ง มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยได้ต่อสู้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ดีมาโดยตลอด โรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่บ้านเราเราก็ยินดีครับ ท่านมาได้กำไรจากบ้านเราเราก็ยินดี แต่ท่านต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ท่านต้องไม่ทำร้าย พี่น้องประชาชนของผม พี่น้องผมไม่ได้ก่อกรรมทำเข็นกับโรงงานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นให้พี่น้องผมต้องมานั่งรับกรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องทุกคน ว่าเราต้องช่วยกันดูแลรักษา นะครับสภาพสิ่งแวดล้อมของเราไว้ได้ วันนี้เนี่ยผมได้หารือกับ กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของพี่น้องประชาชน ว่าเราถึงเวลาแล้วที่ต้อง MOU กัน เช่น กระทรวงอุตสาหกรรม ท่านดูแลโรงงานอุตสาหกรรม แต่โรงงานอุตสาหกรรมเวลาปล่อยสารพิษลงในแม่น้ำลำคลอง ไปดูแล้วเนี่ยทางกฎหมายโทษปรับแค่ 200,000 บาท แต่ความเสียหายคือชีวิตของพี่น้องประชาชนมันประเมินค่าไม่ได้ ผมก็ได้หารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมว่า ท่านต้องปรับปรุงแก้ไขกฎหมายใหม่ หลังจากที่เราจะเซ็น MOU กันนะครับ โทษของโรงงานต้องมีโทษทางอาญาด้วย นะครับ และก็ต้องโทษหนักถึงขนาดต้องปิดโรงงาน นะครับเพราะท่านมาอยู่บ้านเราท่านต้องมาสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีกับพวกเราด้วย มากระทรวงมหาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ เรามีประปาหมู่บ้านเกือบทุกท้องถิ่น แต่ท้องถิ่นที่มีศักยภาพแบบท่านนายกสุริยาเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้หมดเราก็ไม่น่าจะเป็นห่วงสุขภาพของพี่น้องประชาชน แต่มีหลายท้องถิ่นครับ สร้างระบบประปาแล้วเนี่ยไม่เคยตรวจสอบคุณภาพน้ำ น้ำสกปรกเป็นโคลนเป็นตมน้ำเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปต้องเซ็น MOU กับทุกท้องถิ่น นะครับท่านต้องตั้งงบประมาณ อย่างน้อยที่ละ 10,000 บาทครับ ตรวจคุณภาพน้ำ6 เดือน 1 ครั้ง 6 เดือน 1 ครั้ง ผมเชื่อว่าถ้าดูสุขภาพพี่น้องประชาชนตั้งแต่ต้นทางอย่างนี้ครับ ภาระจะไม่ต้องตกอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขเพียง กระทรวงเดียว วันนี้เราใช้เงินงบประมาณปีหนึ่งหลายแสนล้าน เพื่อรักษาสุขภาพพี่น้องประชาชน แต่ถ้าเราแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางนะครับโดยไม่ให้พี่น้องประชาชนเป็นโรคผมเชื่อว่าเราสามารถประหยัดงบประมาณแผ่นดินไป ปีละหลายแสนล้านสามารถเอาไปทำโครงสร้างพื้นฐานไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องประชาชนว่า บรรพบุรุษสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีไว้ให้กับพวกเราแล้ว เราควรสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้อยู่อย่างมีความสุขต่อไป อันเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องร่วมกันทั้งประเทศนะครับ โอกาสนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณท่าน วิทยากรภาคีเครือข่าย และพี่น้องอสมทุกท่านนะครับที่ร่วมกันแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และพัฒนาคุณภาพ น้ำประปาหมู่บ้าน ให้เกิดผลสำเร็จ เป็นตัวอย่างในการขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป และขอให้การจัดกิจกรรมรณรงค์ Kick Off 3C อำเภอน้ำประปาสะอาด บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมรณรงค์ Kick Off 3C อำเภอน้ำประปาสะอาด ภายใต้การประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาคุณภาพน้ำประปาหมู่บ้าน สู่น้ำประปาสะอาดดื่มได้ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณประธานในพิธีนะครับท่านเดชอิศม์ขาวทองนะครับท่าน